คือนอกจากผมจะไม่โกรธแล้วนี่ผมแอบดีใจด้วยซ้ำไปที่คุณลินเนี่ยทุ่มเทให้กับงานขนาดนี้
ใช่ค่ะลินตั้งใจทำงานมากเลยนะคะคุณเล็กลิน โดยเฉพาะเลยนะคะคุณเล็ก
เอาอะไร
ลินดีใจมากเลยค่ะคุณเล็ก เห็นคุณเล็กเข้าใจลินอย่างนี้ลินก็โล่งใจมากเลยค่ะ ลินยังคิดว่าคุณเล็กจะไล่ลินออกจากงานแล้วนะคะเนี่ย
ผมจะไปไล่คุณลินออกได้ไงครับในเมื่อคุณลินเป็นหุ้นส่วนกับผม คือไม่ว่าความจริงจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับผมพร้อมยังเข้าใจและก็ให้อภัยเสมอครับ
ขอบคุณมาก
เออ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะฮะคือคุณลินครับในเมื่อคุณคุณเล็กเขาเข้าใจก็ไม่มีอะไรใช่ไหมครับแต่ที่ยังไม่จบก็คือเรื่องของลินต่างหาก
ป้า ว่า เรทเรท เรทที่ไหนก็ ราคาไม่แรงเท่า อันนี้
ปฏิคมจ๊ะ
สองจุดห้ากิโล
ครับ
ในเมื่อฉันเคลียร์กับคุณเล็กเรียบร้อยแล้วมันก็น่าจะจบแล้วนี่จ๊ะ
คุณ มันจะจบได้ยังไงในเมื่อผมเนี่ย ไม่ได้แคร์เขา แต่คนที่ผมแคร์คือคนที่บ้านผมนักเรียนผมเจ้านายผมที่ร้านอาหาร
สวัสดีค่ะตอนนี้มาดูเด็กๆกันนะคะ
คุณต้องบอกความจริงให้ทุกคนรับรู้แต่เนี่ยคุณยังไม่เคลียร์สักอย่างแล้วมันจะจบได้ยังไง
ตอนเช้าๆทานเช้าๆเสร็จเรียบร้อยน้องหมาชิวาว่า
ใช่ครับนี่แหละครับที่จะบอก
อีกตัวดำๆชื่อน้องตังตัง ตัวขาวๆชื่อน้องจริงๆนะคะ
คุณเล็กคะ วันนี้รายการของเราจะออกอากาศเป็นวันแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนหกโมงครึ่ง
เด็กๆหมาหมามานั่งดูละครกันนะคะดูทีวีกันด้วยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เรื่องจะเทข่าวให้ผมมันไปเกี่ยวอะไรกับรายการของคุณด้วย
มีหมาตัวสีฟ้าเสื้อสีฟ้าด้วยนะคะ
ไม่ครับ คุณคิดจะทำอะไร
นั่นน่ะสิคุณจะทำอะไร
จริง ดูทีวีเหรอคะ
ลินจะเปิดแถลงข่าวค่ะ
จริง ดูทีวีเหรอ เออเหอะดูทีวี ว้าย รู้จักดูทีวีด้วย เอ๊ะ ดูทีวีก็เป็นด้วยเหรอ
ตลาด ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอประทานโทษนะคะที่ต้องให้รอนะคะตอนนี้พร้อมแล้วเชิญข้างในเลยค่ะเดี๋ยวจะแถลงข่าวแล้วค่ะ ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะตามสบายนะคะเด็กๆเด็กๆดูแลพี่ๆด้วยเชิญค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะตามสบายนะคะข้างในนะคะค่ะเชิญเลยค่ะพี่ๆค่ะ ค่ะ แกรู้ปะ ว่าตกลงวันนี้บอสจะแถลงข่าวอะไรอ่ะ อืม นี่ถ้าอยากรู้ถามสาวยาคูยะ โอ้โหมุกนี้ คิดมาจากบ้านเลยใช่ไหมเนี่ย
สำหรับผู้ที่เพิ่งผ่านมานะคะ ตอนนี้ เป็นน้องหมาสองตัวกำลังเป็น เป็นคนเฝ้าหน้าจอนะคะ หมาจริงๆกับหมาตังๆนะคะ
คุณ เดี๋ยวคุณจะแถลงอะไรก็แถลงเลยนะผมไม่เกี่ยว
เอ้า
เช้าเช้าก็มานั่งดูละครในวันหยุดนะคะวันนี้วันเสาร์นะ
ไม่เกี่ยวได้ยังไงก็งานนี้ฉันจัดมาเพื่อครูฟุกเลยนะ
ลิน
คะ วันหยุดราชการ
ที่คุณจัดแถลงข่าวเพื่อโปรโมทรายการอาหารของคุณแต่คุณมาใส่ข่าวผมเรื่องแค่ข่าวเป็นกองทัพแบบเนี้ย
วันหยุดของน้องหมาด้วยนะคะ
เอ้าครูฟุกจะเอายังไงเนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยปรี๊ดปรี๊ดอยากจะให้ฉันเคลียร์ให้พอตอนนี้ฉันเคลียร์ให้ก็มาใส่ร้ายป้ายสีฉันอีกฉันไม่ได้เอาประโยชน์จากข่าวครูฟุกเลยนะ
แน่ใจ
ก็แน่ใจสิ
ครับคุณเลน หูนักข่าวมากันเพียบเลยครับ
จริงเหรอ
จริงสิครับ
โอ๊ยตายแล้วแล้วที่ฉันดูดีหรือยังฮะ
โอ้โหดูดูดีเลยครับ สวยกิ้งเลย
เหรอแล้วหน้าฉันมาดูมันหรือเปล่ามานี่มาดูใกล้ๆ เห็นป่ะ
โอ้ยวาวเลยวาวงามมากครับวาว
วาวนี่มีหรือไม่มี
คุณลลินครับ
คะ
เอ่อตอนนี้ห้องแถลงข่าวพร้อมแล้วนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Apple Story นะคะ สตอรี่ทั่วๆไปนะคะ
เฮ้ยไอ้บุญ ทำไมแกหน้าเครียดขนาดนี้วะเนี่ย
แล้วก็ขอฝากช่องหลานย่าสตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีผู้ที่เข้ามาด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
มีน้องหมากำลังนั่งดูทีวีกันนะคะ
ก็ สวัสดีนะครับพี่น้องนักข่าวทุกท่านนะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่มาในวันนี้
นั่งดูทีวีกันตอนเช้าๆ
ที่ผมเชิญมาเนี่ยก็เพราะว่า มี ประเด็นข่าวที่กำลังเป็นที่สนใจอยู่ และบุคคลที่อยู่ในข่าวนั้นเนี่ยก็กำลังจะมีผลงานกับบริษัทอวตาร ซึ่งเป็นรายการใหม่ที่จะออกอากาศครั้งแรกวันนี้นะครับ ครับผมก็เลยขอเชิญทุกท่านมาแล้วขออนุญาตเป็นเจ้าภาพในงานแถลงข่าวในวันนี้นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอเชิญคุณอลินทิพยาดาครับเชิญครับ
ขอบคุณพี่ๆน้องๆนักข่าวทุกๆคนนะคะที่มากันอย่างอบอุ่นเลยวันนี้ลินมีข่าวที่จะชี้แจงให้กับทุกคนได้ทราบสองข่าวด้วยกันค่ะ
พักเหนื่อยก่อนพักเหนื่อยก่อน พักเหนื่อยก่อน
นี่ฉันตกข่าวเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย
ใช่ ตกข่าวและอีกหน่อยจะตกงานด้วย
หน้าหมอนแม่
เขาบอกว่าครูกุ๊กน่ารักหน้าใส พูดจาดีมีหลักการเขาชมกันใหญ่เลย
เนสกาแฟโกลด์เครม่าอินเทนส์สูตรใหม่ อร่อยขึ้นอีกระดับ เข้มและนุ่ม ลองเลย
กินได้กลิ่น ช่วยจัดการกลิ่นปากต้องดาลี่ Double Action มีดาลี่มิ้นสกัดเข้มข้น ช่วยลดแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปากหอมทันที ต้องดาลี่ Double Action ใช้เลย ใหม่วิวแม็กและไก่ทอดแม็กซีซาร์กรอบชุ่มฉ่ำซีซาร์ต้องลองเริ่มต้น แปดสิบเก้า บาท วันนี้ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ที่แมคโดนัลล์
อยากออกไปใช้ชีวิตแต่ติดที่ผิวหมองคล้ำแห้งกร้านไม่ต้องกังวลแล้ว ใหม่เวอร์สลีผสานพลังกลูตาโกพร้อมเจ็ดสิบเท่าโปรเซรามายเสริมประกันผิวดูแข็งแรงผิวดู glow ใสกระจายแสงในเจ็ดวันพร้อมไปต่อใหม่เวอร์สลี
วันนี้เจอกัน
คุณปุ๊ คุณปุ๊คงใช้เงินซื้อผู้หญิงมาอยู่ที่นี่เยอะใช่ไหมคะลุง คุณนุ้ยเป็นคนแรกและคนเดียวค่ะ คะ
ฉันไม่ได้พิศวาสอะไรลูกเธอมากมายสงสัยลูกเธอแก้แค้น
เธอแก้แค้นใครไม่เป็น ดีเกรซนี่แหละจะทำให้เธอรัก รักจนโงหัวไม่ขึ้น
น้ำผึ้งขมจันทร์อังคาร ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เริ่ม สิบสี่ ตุลาคม
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูออนไลน์ที่ สาม plus
พ่อที่ในการดาเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันมาจากความเลวของคุณ ผมรู้ความจริงหมดแล้ว
ความจริงอะไรกันคะ
นี่สิ โอกาสสำคัญของพวกเรามาถึงแล้ว
ตกลงเธอจะพาฉันไปไหนกันแน่มิลา
แล้วคุณอยากไปไหนล่ะ ผมจะได้พาไปถูก
เพลิงนารี คืนนี้ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูออนไลน์ที่ สาม plus
โอ้ ดูเหม็นเนอะคุมผมไว้ก่อนไม่ต้อง เพราะโบใช้ Rejoice แชมพูคู่ครีมนวด ช่วยฟื้นบำรุงให้ผมหอมนาน นุ่ม ลื่น ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงด้วย Rejoice ทรี in วัน น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ เอ็มฟาโกร A plus สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก ว้าวมากค่ะ ชมเลือก เอ็มฟาโกร A plus
ไทยรัฐรีโวดีลแรงๆประหยัดเหลือๆแรงหนึ่งออกรถง่ายผ่อนสบายแค่ สี่พัน กว่าต่อเดือน แรงสองผ่อนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพิเศษส่วนลดสำหรับลูกค้าเก่าที่เข้าศูนย์บริการรถแรงต้องโปรแรงวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
อายีแพนด้ามาอยู่กับซองใหม่แล้ว นี่ไงอายิโนโมโตะโฉมใหม่ เปลี่ยนซองแล้ว